สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับเกม Black survival กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นรูทสาย Bianca สายเลือดนั่นเอง <coughs> โดยที่ผมจะเริ่มที่สลัมนะครับ แล้วเราก็จะหาเหล็กสองชิ้น แป๊บนึงนะครับ อืม แล้วก็เก็บผ้าบานหนึ่งครับ แล้วก็ไฟใช้ก็เก็บมาด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะไปต่อที่เทือกเขา <coughs> อันนี้คือจะเป็นแบบสาธิตนะครับว่าเบงก้ามันโอเคยังไง แล้วเราก็จะหาผ้าหนึ่งกับเหล็กครับ แล้วเราก็ไปที่เทือกเขาครับ ไปไปหาค้อนอันหนึ่งครับ เจอแล้วครับ โอเค รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทำรองเท้าไวนะครับ บางคนอาจจะไม่ไม่รู้ ถ้าหากช่องเต็มก็ให้ทำการเอาของไปใส่นะครับ อืม แล้วก็หาอัญมณีครับ แล้วก็ทำแร่เหล็กไปในตัว ที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องเอาไฟแช็กมาขับน้ำ เพราะว่าเราจะเอายาครับ แล้วก็จะกดดันต้นเกม เพื่อจะได้แบบว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้กดเราไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ อืม แต่ถ้าหากไม่มีไม่เจอมาม่าก็ไม่ต้องเอามานะครับ เห็นไหมฮะ เราก็เทคนอื่นได้แล้ว โอเคด้วย อยู่แรงมังกรทำไมบวกกันเป็นแบบหมาบ้ายัง ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอก็ไปหายามณีต่อครับ อืม ที่นี่นะ เมื่อกี้เราเสียเวลาไปอยู่ อ่า เขาจะทำ อ่า คิวปิด เจอแล้วครับ โกคองเอาเคาน์เตอร์มา ปักปะเนี่ย แล้วเราก็หาเสื้อหนึ่งครับ ที่ผมบอกว่าทำไมถึงต้องทำน้ำร้อน เพราะว่ายาเทคเกมเราเนี่ยครับ มันก็มีละ เออ เจอแล้วครับ อันนี้ผมหาหนึ่ง น้ำมนต์ถ้าหากเจอก็ดีนะครับ อืม แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เราก็ไปทำหัวนกขนนกก็ได้ เจอแล้วครับ เซตนี้ของเวนก้าจะคล้ายๆกับ อ่า เซตของหนูซิดเลย เพราะว่ามันเราขาดที่เลือดครับ เราก็ต้อง <coughs> หาชุดที่ทำเลือดให้มันหนา ไม่งั้นเราสู้คนอื่นไม่ได้ นี่แหละครับ คือเหตุผล อันนี้ก็มีคนในเฟซขอมานะ แต่ว่า โอกาสที่เล่นยากคือสูงอยู่นะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่มี เฮ้อ เพิ่งเจอยามานี่ หาผ้าพันคอครับ นี่เจอละ ผ้าคลุมหัว แล้วก็ได้หัวแล้วครับ หาดินปืนครับ ไม่รู้เจอปะ ไม่เจอไม่เป็นไรครับ อันนี้เราก็หาแก้วไว้อันหนึ่งครับ อืม แล้วก็จะหาดินปืนเพื่อทำการคราฟเครื่องประดับเพิ่มเลือดอีกชิ้นหนึ่งครับ ก็จะเป็นฟูล ฟูลเซตชิ้นเลือดเลยครับ อือฮึ ได้แล้วครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือนี่ฮะ สายเปียโน แล้วเราก็จะไปทำยาใหญ่เลยครับ การตีสัตว์ต่อหนึ่งครั้งก็คือได้ฮิตหนึ่งครั้งนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าเราเจอฝ่ายศัตรูหรือปีเสียก็ถ้าอยากจะชนะที่ก็ให้ทำการกด skill นะครับ ยิ่ง stack เยอะก็ยิ่งแรงนะครับ บอกไว้ก่อน ในนี้คือเราก็ทำ full set แบบเลือดหนานะครับ ที่เหลือก็เราก็ไปเก็บเวลเฉย ตัวละคร Bianca จะคล้ายๆกับนิวซิตอะไรครับ แต่ว่า เรื่องด้วยที่เซตพวกเนี้ยมันเป็นเกาะอ่าเกาะที่บางนะครับ ก็ต้องทำใจสักนิดนึง อืม เพราะเกาะมันบวกแค่ร้อยห้าสิบห้าครับ แต่พลังชีวิตบวกค่อนข้างหกสิบห้าเลย แต่ถ้าหากเราเจอเจ๊เขียวแล้วก็ อ่า สามารถ เดี๋ยวนะ สามารถเราไปทำชุดเป็นชุดเพิ่มได้อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ อืม ชุดของโลหิตอะ แต่ก่อนถ้าเป็นเบนก้าเลือดของเบนก้า ประมาณกลางเกมมันก็จะประมาณสองร้อยอัพซึ่งถือว่าโอเคแต่เดี๋ยวนี้มันเล่นไม่ได้แล้วครับ ก็ถือว่าเรื่องน่าเศร้านะเพราะว่ามันเล่นยากขึ้นเยอะเลย ปลาสามารถเจอไหมไม่เจอครับ ไม่เป็นไร แต่เซตพวกเนี้ยอ่ามีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องเกาะแหละเพราะมันลด damage ทีละสองแล้วเกาะมันแค่สามสิบกับสี่สิบอืม แต่อันนี้ก็คือโอเคเกาะ เกาะยี่สิบแต่ว่ามันไม่ลด damage นะครับ ไม่เจอแก้ว ตั้งป้อมก็หนีครับนั่นเอง อย่าไปสู้กับเขาตั้งป้อมอ่ะ เอ๊ะไม่เจอบ่อยจังวะเริ่มกวนแล้วนะเกมนี้ ไม่รู้ว่าสู้ไหวปะ
星が見たいね。我らの手、血に染めてやるのじゃ。血に染めてやるのじゃ。
เอ้ย อ่าฮะ เจอสัตว์พอดี
血に染めてやるのじゃ。
อืม ชนะครับ เซตโดยรวมของเซตเลือดของ Bianca ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็คล้ายๆกับหนูซิดนะครับ อืม แต่ก็ทุกคนก็สามารถเอาบิวนี้ปรับไปใช้ได้นะ ถ้าหาก work นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ให้ทำแค่ชุดเกราะไฟพระอาทิตย์ก็พอแล้วมั้งครับ อืม แล้วก็เครื่องประดับด้วยก็ดี ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้น อืม Bianca ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ ก็แค่ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย แล้วก็ถ้าหากว่าเราอาหารเต็มอะเต็มสล็อตอะพวกอาหารตีต่ำก็ไปวิ่งไปตีคนอื่นเขาก็ได้ ไปเผาผลาญแล้วก็ทำอาหารชุดใหญ่ครับ late game ควรมีอาหารประมาณหกสิบขึ้นไป เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาตีมากกว่าหกสิบอยู่แล้ว อืม ไม่งั้นเราฮิวไม่ทันแน่ๆครับ ถ้าตีถ้าฮิวทีละสามห้าไม่ก็ฮิวทีละสี่สิบห้าไม่น่าทัน อันนี้คือแบบผมก็มาอาหาร full slot แล้วอะ <laughs> มันก็ full slot แบบงงๆนะ เพราะว่าเซตมันไม่ซ้ำกันเนี่ย มันมีอย่างละหนึ่ง มันก็เลยแบบเต็มแปลกๆ อืม โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็ขอจบเกี่ยวกับการเล่นตัวละคร Bianca สายเลือดนะครับ ตามที่คน request ขอมานะครับ งั้นก็ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาดูช่องผมนะ <laughs> อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับผม อืม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ